ถ้าวันนี้เราอยากเป็นที่หนึ่งในใจของใครก็ตามแต่คุณต้องมี mindset ที่เป็นเบอร์หนึ่งมาตั้งแต่แรกครับหนึ่งครับถ้าคุณอยากเป็นที่หนึ่งในใจของใครครับคุณต้องมีทัศนคติมองว่าคู่ชีวิตเนี่ยคือกำไรครับถ้าความสุขของคุณเนี่ยใน 100% ครับคุณต้องมองครับว่าเนี่ยไอ้ 100% เนี่ยฉันสามารถผลิตได้ครับด้วยตัวของตัวเองครับแต่คนส่วนใหญ่คิดว่าเนี่ยความรักเนี่ยฉันเนี่ยผลิตความสุขเนี่ยได้ด้วยตัวเองแค่ 50% อีก 50% เนี่ยต้องให้ใครก็ไม่รู้นะครับลูกใครไม่รู้นะครับในชีวิตเนี่ยนะครับ มันเข้ามาเติมเต็มพอคนคนหนึ่งมันเดินออกจากชีวิตคุณเลยท้อเศร้าเฟลกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายหาวิธีการแก้ปัญหาอกหักวุ่นวายกันไปหมดครับเพราะมันพลาดมาตั้งแต่ mindset คุณคิดว่าคนคนหนึ่งต้องเข้ามาเติมเต็มแต่คนเป็นเบอร์หนึ่งมันมี mindset ว่าไอ้คนที่เดินเข้ามาถือว่าเป็นกำไร จะอยู่ก็ขอบใจจะไปก็ขอบคุณใครจะอยู่หรือใครจะไปในชีวิตฉันสามารถผลิตความสุขได้ ด้วยตัวของตัวเองคุณต้องทำตัวเองให้เป็นโรงงานผลิตความสุขให้แก่ตัวเองเสียก่อน สองครับถ้าอยากเป็นที่หนึ่งในใจของใครก็ตามแต่ จงสร้างความเป็นเจ้าของครับคุณต้องกระตุ้นให้คนรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของในตัวของเรานะอย่าให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นของตายคือความสัมพันธ์ที่ คนมันหมดรักคุณเป็นงี้ครับ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นเส้นตรงครับจำไว้นะครับสมองมนุษย์เกลียดอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเส้นตรงหรือมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อการอยู่ในความสัมพันธ์คุณต้องทำให้เป็นอย่างนี้ครับความสัมพันธ์ครับเพราะเนี่ยการทำให้คนรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของเราทำได้ด้วยวิธีการไหนบ้างครับเช่น การบอกเนี่ยฉันไปเดินตลาดมาแล้วอยู่ๆก็มีคนมาขอเบอร์ฉันต่างๆพวกนี้ <laughs> บ้าจริงเชียนะครับมันไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนเจ้าชู้แต่มันบ่งบอกว่าเอ้ยมีคนมาหมายปองเราเหมือนกันนะนี่คุณดูนี่มีคนมาหมายปองคนจะพยายามแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในตัวของคุณทันทีมันจะกลัวว่าคนอื่นจะมาแย่งคุณมันจะกลัวว่าคุณจะสวมเขาให้กับมันมันจะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคนโง่อีกฝ่ายจะพยายามเกิดความคิดหึงหวงคุณครับแต่มันจะไม่มองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้เพราะคุณไม่ได้บอกว่าคุณเล่นด้วยคุณแค่พยายามเล่าว่าเอ้ยเนี่ย มีคนมาขอเบอร์ แล้วก็ถามแล้วคุณให้ไปหรือเปล่าคุณก็แค่บอกว่าก็เปล่านะก็ไม่ได้ให้หรอกแต่ว่าก็ปฏิเสธแบบสุภาพอะนะเดี๋ยวก็ต้องมีโอกาสได้เจอกันในที่ทำงานอีกอะคราวนี้อีกฝั่งมันจะจดจ่ออยู่กับคุณการทำให้คนมองว่าคุณเป็นที่หนึ่งคือเขาต้องเอาเรื่องของคุณกลับไปคิดพิเคราะห์นะครับกลับไป ตราตรึงคิดถึงมุมซ้ายมุมขวามุมหน้ามุมหลังนะครับหรือจะมีคนมาแย่งหรือเปล่าหรือแอบคุยกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยต่างๆพวกนี้ทำให้เขามีอาการหวงคุณบ้างคุณต้องกระตุ้นบ้างสองครับเช่นมีคนทักมาครับในโซเชียลมีเดียทักมาถามเนี่ยนะว่าฉันมีแฟนหรือยังนะครับไม่รู้เป็นใคร พอเขาถามเนี่ยเอ้ยแล้วใครอะนะครับก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะครับฉันก็บล็อกไปแล้วแต่ทำให้เขารู้สึกว่าเราก็มีคนอื่นหมายปองวิธีการนี้ทำให้คนรู้สึกว่าคุณก็มีที่มาคุณก็มีที่ไปไม่ได้ที่จะมีชีวิตตายอยู่กับเขาตลอดทั้งชีวิตครับในสถานการณ์ทำให้คนหึงบ้างในสถานการณ์ทำให้คนหวงบ้างเมื่ออะไรก็ตามแต่ที่คนรู้สึกว่าไม่ต้องมีความคิดยึดติดอะไรกับคุณก็ตามแต่ มันจะเซนทันทีว่าคุณเป็นของตาย พอคุณเป็นของตายเท่ากับไม่ต้องสนใจเมื่อไม่ต้องสนใจก็ไม่ต้องใส่ใจเมื่อไม่ใส่ใจก็ไม่ต้องเกรงใจพอไม่เกรงใจจะพูดคำหยาบคายขอให้เข้าใจอย่างนี้ครับแท้ที่จริงแล้วคุณจะเป็นที่หนึ่งในใจใครครับเพราะมันมองว่าคุณคือรางวัลชีวิตที่ดีที่สุดของมันครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณก็เลยครับมีหน้าที่สร้างภาพครับหรือการรับรู้ครับให้สมองของอีกฝ่ายคิดกลับมาครับว่านี่คือรางวัลที่ดีที่สุด คุณมีหน้าที่ทำให้อีกฝ่ายคิดครับไม่ใช่หน้าที่เรียกร้องให้อีกฝ่ายรักครับเพราะเรื่องนี้มันเป็นการเล่นกับความคิดคนครับมันจะมี 40 พฤติกรรมครับทำให้แฟนเนี่ยมองว่าเราคืออะไรครับรางวัลชีวิตครับใครอยากจองสิทธิ์เรื่องนี้แชร์1ครั้งครับแล้วพิมพ์รหัสครับรางวัลครับตามด้วยหมายเลข1ครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง 40 พฤติกรรมให้กับคุณในแชททั้งหมดเลยครับสิ่งนี้จะทำให้คุณเป็นรางวัลชีวิตในชีวิตของใครก็ได้แต่ให้เอาไปใช้ในทางที่ถูกทางก็แล้วกัน เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ 0.1% ของ 100% ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เธอนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ 7,890 บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดาน2ครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจ พอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลม3ครับ เขาก็จะขอไปหามือที่3แบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับ4ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน 20,000 จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่3ครับเอาไปกินหรูอยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ย20,000 บาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่3 1 ปีคูณด้วย12จะเท่ากับเท่าไหร่ 240,000 บาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่ถ้าเขาคบกัน2 ปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ 500,000 บาทนะ 500,000 บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่5ครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟค่าลูกโรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็ 120,000ใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้ 240,000ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีก 120,000อีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 360,000ครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นกับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ 7,890 บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียง10ท่านแรกครับที่ capture ทันจาก 7,890 บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง 990 บาทชำระเพียง 990 บาทเฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับเฉพาะ10คนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับแล้ว capture ไลฟ์นี้ครับส่งไปที่ Line แอดนะครับลิงก์ Line แอดครูคมปักหมุดด้านล่างหรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ 7,890 บาทก็ยังคุ้มนะถ้าแลกกับ 360,000 7,890 บาทก็คุ้มนะครับแลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว 7,890 บาทก็คุ้มนะครับแลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต 7,890 บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ 7,890 บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ